อันนี้เป็น เป็นเสื้อมลายู พูดง่ายๆก็คือเป็นเสื้อประจำเผ่า
I'm so in love with you.
มันถูกเยาะเย้ย เขาจะเยาะเย้ยว่าใส่ชุดมาเลเลยอะ นี่มันชุดมลายูนะไม่ใช่ชุดมาเล ชาติพันธุ์มลายู
เสื้อผ้ามือสองในร้านบางบีเนี่ย คุณภาพดีจริงๆนะไม่รู้ว่าไปจับมาจากไหน
เบียร์ปาโป อาซับกายู ถึงจะอดขอให้เท่ก่อน
ได้แล้ว เอ้ยได้แล้วได้แล้ว